นะฮะ
ยินดีต้อนรับพี่ตาหน่อย
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ตา
โอ้ยมีความสุขจังเลยนะครับช่วงนี้นะฮะ
ห้องเราที่สาว
ใช่แล้วนะฮะดาวน้อยเสียงอีสานนี่มีทั้งหมดหกคนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีใครบ้างครับ
ออมแอมค่ะ
ออมแอมครับ
สายใยค่ะ
สายใยครับ
ไหมพรมค่ะ
ไหมพรมครับสามคนแล้วครับชื่ออะไรครับ
วิค่ะ
คนที่สี่น้องวิคนที่
แป้งค่ะ
คนที่ห้าแล้วคนที่หก
นาลีค่ะ ป่าคนที่หกเขาไม่มา
ค่ะ
แล้วทำไมวันนี้ ดาวน้อยเสียงอีสานคนที่หกเขาแต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่อง
คือเสื้อหมดเนี่ยฮะเสื้อหมดพอดีที่นาลี
เอาเหรอ
นี่ก็เออก็ได้ใส่แปลกๆไปอะไรอย่างเงี้ยเปล่าไม่เกี่ยวจริงๆแล้วคือเขาก็ห้าคนแต่ว่าคนศิลปินท่านที่หกไม่มาวันนี้ติดภารกิจใช่ไหม
เออนะ ห้าคน
ใช่ค่ะ
คะ
อ๋อนึกว่านาริจะมาสวมเขา
ให้พี่นาลีเป็นสมาชิกคนใหม่ก็ได้
โอ้ย
เอ
สงสัยจะไม่ได้เพราะว่าดูอายุแล้วหนูน้องๆเด็กๆกันเลย
อนะ เดี๋ยวนะจ๊ะ
ว่าจะแก่เกินไป
ก่อนจะเข้าคำถามพี่ถามหน่อยใครลืมขนไว้
เออ
ขนร่วงเหรอคะ
ใครทำขนร่วงไว้จ๊ะ
ก็ถ้าร่วงจริงๆก็ไม่แปลกหรอกค่ะ เพราะว่าวันนี้มีแต่ขนหมดเลย
เออนี่
พกขนมาด้วยขนเต็มเลย
นะ
ขนดกมาก
เพลินว่าตอนแรกพี่ไม่รู้ว่าวันนี้ดาวน้อยเสียงอีสานเนี่ยสาวๆจะมาในรายการดีใจจังของเราเพลินว่าพี่มาถึงเวทีปุ๊บพี่ก็เจอเฮ้ยใครทำขนหล่นขนร่วงเนี่ย
เออ ค่ะ เออ
ขนดกมากเลยถ้าไม่บอกว่าขนก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าลูกแม่นกค่ะ
ตกกระจาย เน่ ไม่ธรรมดานะหนูชื่ออะไรจ๊ะ
สายใยอุดมพรค่ะ
เออนี่มันต้องอย่างนี้นะลูกแม่นกนะ
ประมาณว่า ไปไปที่ไหนก็รู้ได้เลยว่าต้องเป็นลูกนกแน่นอนค่ะ
เออ อ๋
เพราะว่าทำขนร่วงไว้
อ๋อ
อเออแต่ว่าวันนี้แอบ
ตลอด ขนนก
อ๋อ
เห็นแอบเห็นทรงผมอะค่ะปกติมาจะแบบจัดเต็มมากวันนี้
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
ปล่อยผมกันเกือบทุกคนแล้วก็ไดตรงเลยอย่างเงี้ย
ฮะ
อ่าพอดี
เออมีงานพิเศษป่ะคะ
พิเศษแน่นอนค่ะ
พิเศษ
จริงๆแล้วอยู่ที่วงนี่คือจัดเต็ม
เออ
จัดเต็มก็คือแบบเกล้าผมเลยต้องให้เข้ากับชุด
อื ม
นะคะ แต่ว่าวันนี้แบบอยากแบบ soft ๆบ้างใช่พิเศษเพื่อรายการดีใจจังโดยเฉพาะค่ะ
ค่ะ อ๋อสบายสบายแค่เกาะอกเลยนะ เออ
อยากเห็นตัวตนจริงๆบ้างอะไรอย่างเงี้
นะ
เชื่อว่าพิเศษจริงๆเพราะว่าเธอพกมือมือมือถ่ายไม่ได้นะ
ยค่ะ
อ่าเขาเรียกว่าตา
อ่า
ตากล้องส่วนตัว
กล้อง cameraman
ใช่ค่ะ
นะคุณผู้ชมนะตอนนี้นะครับเรามีตากล้องคนใหม่นะครับเข้ามาทำงานนะฮะ
เออ ค่ะ โอ้โห
เขาชื่อคุณคุณมอดนะ
มอสค่ะ
คุณมาสนะ
พี่อมอสนี่ตอนนี้ไปเป็นตากล้องให้หนูแล้วเหรอ
ค่ะ
เลิศเนอะ
เออนะ
อันนี้พี่
เออ
พอดีก็
ชาย
พี่ชาย
พี่ชายนะ
พอดีก็อยากเก็บภาพเบื้องหลังไว้
พี่ถ่ายทั้งหมดเลยหรือว่าถ่ายคนใดคนหนึ่งพี่
ทั้งหมดครับทั้งหมด
อ๋อทั้งหมดนะทั้งหมดอ่ะโอเคครับแล้วไปแล้วไปนะพี่นะ
แต่ว่าเดี๋ยวพี่ก็จะไปตัดทิ้งทีหลัง อ้าวมาพูดถึงอัลบั้มดีกว่า
อ่ะ ครับ
เนาะเพลงนี้เพลงตกโอ้ตอนนี้กำลังแบบว่ากระแสเลยเดี๋ยวคนไหนนะที่ร้องหน้าตาคล้ายกันหมดเดี๋ยวก่อนคนไหนที่ร้องยกมือขึ้น
อืม ฮะ หน้าตาเขาเกาหลีอะ
ยกมือขึ้น
ก็ร้องหมดเลยค่ะ
ร้องทุกคนค่ะ
ร้องทุกคนค่ะ
ลองทุกคน
หกสาว
ร้องทุกคน นะฮะ
เพลงนี้หมั่นไส้ใครคะ
เออ หมั่นไส้ใครหรือเปล่า
ทำไมถึงมีเพลงนี้คะตกเนี่ยค่ะ
อ่า
ล้ม
มันเป็นเพลงแก้อะค่ะ
ล้มพระเอก
เป็นเพลงแก้กับลมพระเอก
อ๋อเหรอ
เพลงพระเอกจะร้องเพลงจก แต่ว่าทีมผู้สาวของเราร้องเพลงตก
อ๋อ
อ๋อ
มาส่วนไปจกได้จังใดตก
อ๋อ
ต้องตก
เด้
ตบตบเลยแหละตบเลยอือ
เลย
จ้ะ
แซ่บหลายเนาะถ้าเป็นละครนี่แซ่บนะคุณ
สิไปจก
แซ่บแปลว่าอร่อย
ผู้ชม
อ่าสิส่วนไปจกหอยจกปูในหลืบในหูคนผู้สวยผู้งามป่านนี้สิส่วนไปจกจังไดเด้อตบเด้
เออไปจกเดี๋ยวตบมือเลยเนาะเออเดี๋ยวตบให้เลยนะคุณผู้ชมนะอย่า
เพลงแก้
ค่ะ
ชวนสาวๆเข้าไปจกนะครับ
ใช่
จะโดนตบโดยไม่รู้ตัวนะฮะ
จ้ะ
ใน เอ็ม วี ผมเห็นตบหลายทีมากเลย
ค่ะ
นะฮะ
อืม
เออและและและ เอ็ม วี ที่ที่ถ่ายทำสักครู่นี้ถ่ายทำนานยังที่ที่ on air ไป
ก็ยังไม่นานเท่าไหร่
ก็
ยังไม่นานเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เล่าบรรยากาศวันนั้นให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้างสนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกมาก
เออมันก็ต้องสนุกดีเนาะพี่เห็นหน้าตาแต่ละคนนี่ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทั้งนั้นเลย
ถ่ายตั้งแต่หกโมงเช้าจนหนึ่งทุ่ม
หกโมงเช้าจนถึงทุ่ม
ไม่ใช่ค่ะแค่ไม่ใช่แค่เพลงเดียว
อ๋อ
ทั้งอัลบั้ม
ทั้งอัลบั้ม
เอาตกใจนึกว่าถ่ายเพลงเดียวโอ้โห
ทั้งอัลบั้ม
พวกมึงกับเขาจะใจร้ายไปไหม
เหนื่อยไหม ง่วงไหมง่วงไหมเดินไป
ก็มีบ้างนิดหน่อย แต่ก็สู้ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเลือดศิลปินอยู่แล้ว
เน่ เรื่องศิลปินเป็นสีอะไรจ๊ะ
ก็สีแดงเหมือนกัน
อ๋อโอเคโอเค แซวน้อง ที่แซวเล่น
จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อน
เออ เอาว่ากันไปเนาะนี่เป็นคนจีนปะเนี่ยเราอะ
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้มาด้วยนี่ยังไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย
เออ
วันนี้ไม่สบายหรือเปล่าคะ
ชื่ออะไรนะคะ
ยังเงียบอยู่เลย
สบายดีค่ะ
เออ
สบายดีนะชื่ออะไรนะอีกรอบหนึ่ง
ไหมพรมอุดมพรค่ะ
ไหมพรมจุดเด่นแต่ละคนพี่ว่าต้องแตกต่างกันแน่นอนเราคิดว่าเรามีจุดเด่นอะไรในการแบบ
เออ
present หรือขายของเนี่ย ขายตัวเองเนี่ย
ขายของ
อ้าว
น้องเขาไม่ได้เป็นเซลแมนไม่ได้เป็นเซลล์ขายของ
ก็มีของอยู่ในตัวก็ต้องขายเนี่ยเขาเขา
อ่านะฮะขายขายขายอะไรครับความ
ศัพท์วัยรุ่นอ่ะ
ว่า
เซ็กซี่
เออขายว่าหนูหนูแบบว่าเออคิดว่าตัวเองแบบว่าเอกลักษณ์ของตัวเองอ่ะ
อะไรอย่างงี้เออ อ่า
เอกลักษณ์ตัวเองเหรอคะก็
อืม
ไม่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 ได้สวยเหมือนเพื่อนนะคะ
เนอะถ่อมตัว
แต่เขามีเนื้อเสียงที่เป็นหมอลำเขาหมอลำตัวจริง
อ๋อเลยเลยเลยเขาโชว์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 หน่อยสิ
โชว์โชว์ดิโชว์ คนเราความสามารถต้องโชว์โชว์ไป
เสียงหมอลำเป็นยังไง
อืม
ค่ะ เอาผลงานเพลงขอเวลาทำใจก็แล้วกัน
ค่ะ
โอ้
โอ้ย
ยเอาไปมือไปมือ
ค่ะ ปรบมือปรบมือปรบมือ
ขอเวลาทำใจนะคุณผู้ชมนะเออ
มา
จูไว้จักหน่อยจังค่อยมาบอกได้บ่ล่ะ ขอเวลาทำใจ อย่าเฝ้าคาใจเขาท่าก่อน จังใดจังใดก็คงได้อยู่ด้วยกันแน่นอน ให้รู้ตนผู้บ่ได้สอนหัวใจอ่อนต่อคำว่าลา
อืมออกมานี่เลยยื่นมา อืม
ค่ะ
จบแล้ว
จบแล้ว
พี่เพิ่งมีไวเลสอ่ะขอทีเดี๋ยวขอทีขอที
ไม่พี่ไม่ได้ใส่ถ่านน้อง
เสียงเมื่อกี้ไม่ได้ยินโทษนะ
เมื่อกี้ให้วอร์มเสียงเฉยๆ
หนูถือก็ได้อ่ะลูกอันนี้อันนี้ไม่ต้องเอาอันนี้ให้เพื่อนไป
ค่ะ
อ่ะ มันไม่ได้ยินเสียง
อันนี้เดี๋ยวพี่เอาไปฝากท็อฟฟี่
เออแต่พี่ชอบใหญ่ๆอ่ะหนูร้องใหม่ลูกอีกรอบ
ค่ะ เอาใหม่นะคะ
อ่าเสียงประมาณ
เออ
อีกรอบอีกรอบ
ขอเวลาทำใจนะ
ไป
โจไว้จักหน่อยจังค่อยมาบอกได้บ่ล่ะอายขอเวลาทำใจอย่าเป่าคักหลายเขาทากก่อนจังใดจังใดก็คงได้อยู่ด้วยกันแน่นอน ให้รู้ตนผู้บ่ได้สอนหัวใจยังอ่อนต่อคำว่าลา
นะฮะโอ้โห
ในอัลบั้มรวมดาวสาวเสียงอีสานค่ะ ชุดที่ผ่านมาค่ะ
เออ นะคะนี่คือเอกลักษณ์ของเธออ่าของคุณ
อ่า
ไม่ให้ไม่ให้หนูบ้างเหรอคะ
ใช่ไหมคะ นี่
เออเอา
เอกลักษณ์
นี่ไงกำลังไล่ไปค่ะลูกแป๊บนึงนะ
เอา ไล่ไปทีละคนจ้ะ
อ่ะ ใจเย็นไม่เอาดีกว่าเอาคนนี้ก่อนดีกว่า
นะจ๊ะ
เราเล่นเราเล่นอ่ะ
กำลังจะบอกว่า
หนู เอกลักษณ์ของหนูคืออะไรคะ
เอกลักษณ์ของหนูคือผลงานเพลงหวานหวาน
หวานหวาน
หวานหวานๆซื่อ
คือหนูกำลังจะบอกว่า
ซื้อ
ๆเหมือนคนเดิม
หนูเสียงหวาน
เสียงหวานตาเขาก็หวานด้วยแน่
ค่ะ อ๋อ
ไหนไหนตาหวานไม่เชื่อช่วยจิกกล้องหน่อยค่ะตาหวานเดี๋ยวกล้องซูมตาหน่อยนะ
ใช่ไหม ไม่ต้องจิกกล้อง
เอาเหรอ
ไม่ใช่ไก่ให้มองพอ
อ๋ออ๋อมองว่า
นะ
เอออ่ะ
นะฮะ
ค่ะ
อ่ะกล้องไม่มา
โดยเฉพาะผลงานเพลงที่จะฝากในตอนนี้จากอัลบั้มรวมดาวสาวเสียงอีสานนะคะ
ค่ะ
ก็คือผลงานเพลงจะกี่พศก็จะรอเธอ
จ้ะ
โอ
ค่ะ
้
เฮ้ยเสียงหวานขนาดนี้
ย
ตบมือหน่อย
เออ
อ่ะฟังฟังมาจัดมา
แล้วมีคนให้รอหรือยังจ๊ะ
ฮะ รอเยอะมากเลยค่ะ
ขัดตลอดเลยอ่านะฮะอ่าโชว์โชว์สักหน่อยสักหน่อย
ค่ะอ่ะ
จะกี่พศฉันก็จะรอเธออยู่ตรงนี้ กี่วันเดือนปีฉันก็จะมีแต่เธอเท่านั้น จะร้อนจะหนาวกี่ความปวดร้าวจะเฝ้าห้ามมัน ไปคอยเธอที่ปลายฝัน รอวันใจเธอเป็นไทย
โอ้
โอ้ยชอบ
ยอ่าต่อไปมีใครอยากโชว์อีก
อ้าวไม่คนนี้เสียงหวาน